สวัสดีครับ ผมนายเดมอน แล้วก็มาถึงกับข่าวของกิจกรรมใหม่นะครับ นั่นก็คือกิจกรรม Christmas นะครับที่จะมาเริ่มวันที่ 30 ธันวาคมนี้หลังการอัปเดต โดยเนื้อหานะครับมีอะไรบ้างมาดูกัน ก่อนอื่นเลยเรื่องของ Event ครับ เป็นลักษณะของ Game ทอยลูกเต๋าเดินนะครับ ลูกเต๋าที่ว่าก็มี 2 แบบก็คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบพิเศษ แบบธรรมดาก็คือลูกเต๋า 6 หน้าทั่วไปครับ ส่วนแบบพิเศษคือเราสามารถเลือกแต้มที่จะออกได้เลย โดยวิธีการได้ลูกเต๋านะครับก็มาจากการทำ quest ประจำวัน เช่น การย่อยชิ้นส่วน การ craft ชิ้นส่วน การรับสมัคร ซึ่งเราก็ทำทุกวันอยู่แล้ว ส่วนช่องเดินนะครับที่มีให้เห็นก็คือมีทั้งอุปสรรคแล้วก็ Event ต่างๆนะครับ เช่น ช่องเดินถอยหลัง ช่องเดินหน้า ช่องต่อสู้ แล้วก็ช่องโชคชะตานะครับ ซึ่งการต่อสู้ที่ว่านะครับก็เป็นเรื่องของมินิ Game ส่วนโชคชะตานะครับก็แล้วแต่ดวงว่าคุณจะได้ดีหรือร้ายครับ ซึ่ง Game นะครับจะให้เราเคลียร์แผนที่ไปเรื่อยๆ ทุกการเคลียร์แผนที่จะได้รางวัลเงิน 20,000 แล้วก็ 100 คริสตัลนะครับ และทุกช่องการเดินที่ผ่านไปนะครับ เราจะได้รางวัล Achievement ตามจำนวนช่อง สูงสุดที่ 1,500 ช่อง โดยหลังจาก 1,500 ช่องนะครับ ทุก 100 ช่องที่เพิ่มมาจะได้รางวัลเป็นกล่องรางวัลพิเศษ 1,500 ช่อง ซึ่งได้อะไรนั้นนะครับ ผมเองก็ไม่รู้เช่นกัน ส่วนที่แน่นอนที่ได้มาก็คือหุ่นของ Event Christmas 3 ตัวนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่มาพร้อมกับ Event นั่นก็คือตู้กาชาที่มาพร้อมกัน 2 ตู้คือ Nova และ Serenity นะครับ โดย Serenity เนี่ยหาข้อมูลเพราะว่ามันเป็นตู้ที่มีปกติทุกเซิร์ฟอยู่แล้ว แต่ Nova จากที่ได้ยินมานะครับเซิร์ฟ Global นั้นโชคดีกว่าก็คือนำ Nova นะครับมาเป็นตู้กาชาทำให้สายฟรีนะครับสามารถได้เธอมาครบเซตโดยไม่ต้องเติมเงิน เทียบกับเซิร์ฟอื่นนะครับที่ต้องใช้เงินจริงซื้อ ต่อมาครับร้านค้าบ้างมีของปีใหม่ให้กดเยอะครับ แต่ก็เป็นเงินเติมทั้งนั้นเลย แล้วก็มีของฟรีให้กดอันนึงนะครับ เป็นอะไรก็ไปดูกัน โดยหลักๆนะครับ ของที่ให้ซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็น skin นะครับ แล้วก็มีกล่องสุ่ม skin ซึ่งทุกอย่างก็เป็นเงินเติมหมด เพราะงั้นสายฟรีก็อดตามเคยครับ ต่อมาครับดู Battle Pass กันบ้าง ก็เป็นอะไรที่ผิดคาดมากครับ เพราะว่ามูราสกิเข้ามาสำหรับผมนี่ก็ถือว่าโชคดีครับ ได้ทำเธอเป็น 5 ดาวง่ายๆ แต่ถ้าให้เอาไปเติมเป็นแบบพิเศษก็คงขอข้ามไปก่อนครับ เพราะว่าหุ่นนั้นก็มีครบอยู่แล้วนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าเขาว่าจะอัปเดตนะครับ แต่ยังไม่มานั่นก็คือล็อกอิน 7 วันครับ คาดว่าน่าจะมา 1 มกราครับ ต้อนรับปีใหม่ โอเคครับ ก็จบเท่านี้ครับสำหรับตัวอัปเดต patch นี้ หากชอบกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ